สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ รายการรักเมืองไทยเป็นรายการที่สถานีโทรทัศน์ TNN สอง ร่วมกับมูลนิธิรักเมืองไทยนะคะ ในการที่เราจะนำเรื่องราวดีๆมาถ่ายทอด แล้วก็อยากให้ทุกๆคนได้มีส่วนร่วมนะคะ ในการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยค่ะ กับเรื่องราววันนี้นะคะ เป็นเรื่องของใกล้ตัวเรามาก เรื่องของสุขภาพร่างกายนี่แหละค่ะ วันนี้คนไทยนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าคนทั้งโลก เริ่มหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพของตนเองกันมากขึ้นนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ วันนี้ประเทศไทยมีเรื่องของหลักประกันสุขภาพนะคะ กับสถานการณ์ของหลักประกันสุขภาพของประเทศไทยวันนี้ เรื่องราวตรงนี้จะเป็นยังไงวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากท่านนายแพทย์สมบัติแทนประเสริฐสุขนะคะ ท่านเป็นที่ปรึกษาของบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชน ต้อนรับคุณหมอเข้าสู่รายการค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้คุณหมอไม่ได้มาในนามที่ปรึกษาบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์อย่างเดียวนะคะ วันนี้ยังมาในนามของตัวแทนนักศึกษาหลักสูตรไฮด้านะคะ หรือที่เรียกว่าหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
ครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณทางรายการที่กรุณาให้เกียรตินะครับ
ค่ะ
มา มาพูดเรื่องของหลักประกันสุขภาพในประเทศไทยนะครับซึ่งก็เป็นรายงานฉบับหนึ่งที่ทางนักศึกษากลุ่มที่สอง
ค่ะ ค่ะ
สศิพงศ์ สศิพงศ์ประภัยเนี่ยได้ร่วมกันจัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอต่อทางหลักสูตรครับ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมาดูว่าวันนี้ความสำคัญนะคะ ประเทศไทยมีหลักประกันสุขภาพให้กับคนไทยทั้งประเทศ ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นโชคดี
ค่ะ ค่ะ
ของ ของคนไทยนะ เพราะว่า
ค่ะ
เทียบกับประเทศอื่นๆแล้วเนี่ย ต้องกล่าวได้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีหลักประกันสุขภาพให้กับคนไทยทุกคน
ค่ะ
นะครับ สามารถทำให้คนไทยทุกคนเนี่ย เอ่อ ได้รับการบริการด้านสุขภาพที่ดี แล้วก็
อือฮึ
เอ่อ รอดพ้นจากความเสี่ยงทางด้าน เอ่อ การล้มละลายในครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เวลาที่มีคนเจ็บไข้ได้ป่วยในครอบครัวเนี่ย ครอบครัวหลายครอบครัวก็ต้อง
ค่ะ
ประสบปัญหาทางด้านการเงินนะครับ เพราะว่าต้องใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลมาก แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย เอ่อ ภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนหลายๆหน่วยงานก็ได้ช่วยกันดูแลเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ถ้า ถ้าดูจากของ เอ่อ ที่เกิดขึ้นในวันนี้กับการดูแลประชาชนทั้งประเทศกับอดีตที่ผ่านมานี่เปรียบเทียบกันนี่มีความแตกต่างกันมากไหมคะคุณหมอคะ
โอ้ต่างกันมากเลยครับ
ค่ะ
เอ่อ สมัยก่อน สองพันห้าร้อยยี่สิบ นี่นะครับ
ค่ะ
จะเป็นช่วงที่
เดี๋ยวเรามีสไลด์ให้ดูด้วยนะคะค่ะ
ครับ ครับ จะเป็นช่วงที่ เอ่อ ประเทศไทยเนี่ยยังเพิ่งเริ่มต้นนะในเรื่องของการสร้างหลักประกันสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยชาวบ้านต้องเอ่อดูแลตัวเองเป็นหลัก
บางทีก็ต้องใช้หมอชาวบ้านนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ดูแลกัน
จนนั้นในช่วงประมาณสักสองพันห้าร้อยสิบแปดเนี่ยจึงเป็นช่วงที่รัฐบาลในยุคนั้นก็ได้จัดตั้งเรียกว่าการรักษาพยาบาลผู้มีรายได้น้อย
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็ค่อยๆขยับมานะเป็นสิทธิของข้าราชการที่รับสวัสดิการการรักษาพยาบาล
อืม ค่ะ ค่ะ
มีการพัฒนาเรื่องของประกันสุขภาพภาคสมัครใจโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
มีการพัฒนาระบบประกันสังคม แล้วก็สุดท้ายนะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้า เนี่ยรัฐบาลในยุคนั้นก็ได้ตั้งระบบประกันสุขภาพถ้วนหน้า
สุขภาพแห่ง ค่ะ
นะครับ ซึ่งถ้าเอาประกันทั้งหมดมารวมกันเนี่ยเราก็เรียกว่าเป็นประกันสุขภาพถ้วนหน้าที่คนไทยทุกคนได้รับการคุ้มครองนะครับ
ค่ะ
ในยุค สี่ห้า นี่ก็เรียกว่าประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ต้องขออภัย
อืม ค่ะ
นะเป็นเป็นการรวมระบบทั้งหมดเข้ามาด้วยกันเรียกว่า
ค่ะซึ่งทั้งหมดนี่
คนไทย
มีทั้งระบบที่ เอ่อ เรียกว่าเป็นข้าราชการเนี่ยจะใช้สิทธิ์ตรงนี้นะคะ กับครอบครัวได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
คือเราเราเราจะมีระบบหลักๆอยู่สามระบบ แต่จะมีระบบย่อยอีกหลายระบบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าดูจากสไลด์ถัดไปนะนี่ขออนุญาตดูในภาพรวมก่อนนะครับว่า
ค่ะ
ในในประเทศไทยเราเนี่ยเทียบกับประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้เราเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยในเรื่องของ
อือฮึ
การมีหลักประกันสุขภาพ
ค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความครอบคลุมบริการด้านต่างๆ โรคอะไรต่างๆนี่เราก็รักษาได้
ค่ะ
ในเรื่องการประกันส่งเสริมสุขภาพเราก็มีการครอบครองให้นะครับ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายครัวเรือนเนี่ยที่จะต้องจ่ายร่วมลงไปเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ต่ำมากนะครับ
อือฮึ
ทำให้มีครอบครัวที่มีความเสี่ยงต่อภาวะล้มละลายเนี่ยจากเรื่องปัญหาสุขภาพเนี่ยน้อยมากนะครับ
อืม เพราะบางทีป่วยทีนี่ค่าใช้จ่ายไม่ใช่หลักหมื่นนะคุณหมอ
เอ่อ ใช่ครับ
หลักล้านยังมีใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าเป็นโรคร้ายแรงหลายๆโรคนะครับก็มีค่าใช้จ่ายสูงซึ่งอันนี้
โรคที่ร้ายแรงใช่ค่ะ ค่ะ
ภาครัฐรวมทั้งการประกันสุขภาพในประเทศไทยเราจัดให้เนี่ยก็ช่วยเหลือดูแลเรื่องนี้เป็นอย่างดี
ที่สำคัญเรามีบุคลากรทางการแพทย์ที่มีศักยภาพด้วย ค่ะ
ใช่ครับคือคือถ้าเรามองในแง่ของทรัพยากรเนี่ย
ค่ะ
งบประมาณบุคลากรเครื่องมือเครื่องไม้อุปกรณ์การกระจายของโรงพยาบาลต่างๆนี่เรามีทั่วถึงทั่วภูมิภาคนะครับทุกจังหวัดเรามีโรงพยาบาลสุขภาพตำบลเนี่ยกระจายอยู่ทุกที่ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นโชคดีจริงๆของคนไทยที่เรามีบริการลักษณะนี้อยู่นะครับหลายประเทศไม่มีนะครับ
อือฮึ ค่ะ แล้วยังดูแลเพื่อนบ้านด้วยนะคะคุณหมอ โรงพยาบาลขอบชายแดนนี่ก็
ครับ
ดูแลนะคะ
เรามีคนต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยน่าจะหลายล้านคนนะฮะ
ค่ะ
เรามีประกันสุขภาพให้เขาด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังมีประเด็นที่เป็นปัญหาอยู่บ้างแต่ก็ถือว่าดีกว่าหลายๆประเทศครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของระบบการดำเนินงาน จากที่ เอ่อ คุณหมอได้ทำงานผลงานวิเคราะห์ เอ่อ วิจัยในเรื่องของงานวิชาการชิ้นนี้ขึ้นมา วันนี้ในระบบประกันสุขภาพของเราเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ คือเท่าที่ทบทวนจากข้อมูลที่ปรากฏในเว็บไซต์ของหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานจัดบริการสุขภาพเนี่ยประกันสุขภาพเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
ในสามประกันหลักเนี่ยเราจะมีประชากรที่ครอบคลุมทั้งประเทศเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าดูในสไลด์ถัดไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะพบว่าระบบที่ครอบคลุมประชากรมากที่สุดเนี่ยคือระบบประกันสุขภาพแห่งชาติ
อือฮึ
อันนี้มีคนไทยประมาณ สี่สิบห้า ล้านคนที่อยู่ภายใต้ระบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถัดมาคือเรื่องของเอ่อสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการนี่มีประมาณ ห้า ล้านคนเศษนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประกันสังคมมีประมาณสัก สิบเอ็ด สิบสอง ล้านคนนะครับส่วนที่เหลือก็กระจัดกระจายย่อยๆเป็นประกันอื่นๆนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นระบบที่ดูแลคนไทยทุกคน ทำให้เขาเข้าถึงการดูแลด้านสุขภาพโดยที่ไม่ต้องห่วงพะวงเรื่องของค่าใช้จ่ายมากนักนะครับ
ค่ะ เรียกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนนี่คือเราดูแลทุกคน
ครับครอบคลุมทุกคนครับครับตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิตนะครับ
ในระบบนี้ครอบคลุมค่ะ ค่ะ ทีนี้ถ้าดูถึงสัดส่วนแล้วจะเห็นว่าหลักประกันสุขภาพอย่างเดียวเฉพาะที่เป็น เอ่อ หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินี่ก็ดูแลไป สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอ่อเกิน
ค่ะค่ะ
เกินครึ่งหนึ่งเลยครับ เกินครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมดครับ
อืม ค่ะ และจากตรงนี้ก็เราจะเห็นอัตราของการใช้บริการในระบบ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
อันนี้จะพบว่าอัตราการเข้ามารับบริการเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับ ปีหนึ่งเรามีผู้ป่วยนอกนี่หลายล้านครั้งนะครับ
อือฮึ
เป็นร้อยล้านครั้งนะครับ ที่มารับบริการโดยใช้สิทธิ
ที่ไม่ได้ admit ไม่ได้เข้าพักเอ่อ
ไม่ได้เข้านะครับ
รักษาในห้อง
แล้วก็ปีที่จำนวนที่แอดมิดก็มีอีกเป็น เป็นจำนวนเป็นล้านล้านครั้งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหมายว่าคนไทยทุกคนก็สามารถมารับบริการได้
อือฮึ
โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ก็รักษาอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างเล็กน้อยนะครับ
อันที่เสริมอย่างเช่นนอนห้องนอนเดี่ยว
ใช่
ห้องเตียงเดี่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่อันนั้นก็จะต้องเป็นส่วนที่ต้อง ต้องดูแลตัวเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายโรคเลยครับ ที่ประกันสุขภาพแห่งชาตินี่ก็ให้บริการดูแล ถ้าเราดูสไลด์ถัดไปนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีโรคอีกหลายโรคเลยที่ภาครัฐดูแลให้
อันนี้เป็นโรคติด
อย่างเช่น
Top สิบ ไหมคะ Top ห้า
ใช่ อันนี้เป็นผู้ป่วยนอกที่ top top ไฟว์ นะครับห้าโรคนำก็ความดันโลหิตสูงเนี่ย
ค่ะค่ะ
ยี่สิบห้า
ค่ะ
ล้านครั้งนะครับ
อือฮึ
เบาหวานนี่ สิบสาม ล้านครั้ง ไขมันในเลือดสูง
ค่ะ
สิบเอ็ด ล้านครั้ง ไตวายนี่ ห้า ล้านกว่าครั้งนะครับที่มารักษาที่โรงพยาบาล
ค่ะ ส่วนเยื่อจมูกก็คืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคหวัด
โรคระบบทางเดินหายใจส่วนบนนะครับนั่นก็เป็นลำดับรองลงมา
อ่า อะฮะซึ่งก็วันนี้ก็เยอะขึ้นมาเพราะว่าเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า กับเรื่องโควิดก็เข้ามานะคะ
ใช่ใช่ครับก็เป็นโรคฮิต นี่เป็นข้อมูลเมื่อปี หกสี่ นะครับ
ค่ะ
ครับ ถ้าเราดูผู้ป่วยในในสไลด์ถัดไปนะครับ
ค่ะ
ตอนปี หกสี่ นี้จะมี เนื่องจากมีโควิดระบาดนะครับ
ค่ะ
ก็จะพบว่าเป็นเรื่องของการเอา เอ่อ นำผู้ป่วยมา
งบประมาณค่ะ
มากักตัวนะครับ แล้วก็มีโรคจากปอดจากไวรัสเนี่ยเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
และที่เหลือก็เป็นการดูแลผู้ป่วยในทั่วๆไป เช่นเด็กทารกแรกเกิด
แรกเกิดค่ะ
นะครับ เรื่องของโรคกระเพาะอาหารลำไส้นะครับเรื่องของโรคปอดบวม
อือฮึ ค่ะ
เป็นต้นนี้ก็เป็นโรคที่เอ่อ
ไตวายก็ ก็เป็นติดอันดับเหมือนกันนะคะในการ admit เข้ามา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
บางทีไตวายเสร็จแล้วก็ต้องมีการรักษาต่อเนื่องก็คือการฟอก
ถูกต้องครับ ผู้ป่วยโรคไตวายนี่ถ้าไม่มีประกันสุขภาพมาช่วยนี่นะครับ
ค่ะ
ผมว่าน่าจะ
อืม เพราะเฉลี่ยแล้วเนี่ยสัปดาห์ละสอง
เอ่อลำบากมาก
ครั้งที่ต้องเข้ารับการฟอกใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างน้อย อย่างน้อยนะครับ
ค่ะค่ะซึ่งอันนี้ก็
ครับ
ครอบคลุมด้วย สมัยก่อนอาจจะยังไม่มี
ครอบคลุมด้วยครับ
แต่ปัจจุบันนี้ที่ทราบคือดูแลหมด
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับ ถ้าเราดูข้อมูลสไลด์ถัดไปนะครับ ของประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยก็ยังมีการดูแลอีกหลายเรื่องนะครับ อลองดูสไลด์ถัดไปนิดนึงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่อง อันนี้จะเป็นในเรื่องของผู้ป่วยโรคหัวใจ
ค่ะ
ที่ว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับ ก็จะพบว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ปีหนึ่งก็หลายหมื่นคนฮะที่มารับการรักษานะครับ
อืม ค่ะ
ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเส้นสีน้ำเงินฮะ
ค่ะ
ถ้าดูสไลด์ถัดไปนะ มีตัวอย่างอีกหลายเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของผู้พิการนะฮะ
อืม
ก็พบว่ามีผู้พิการ ประมาณ หนึ่งแสนหก เอ่อ หนึ่ง หนึ่งแสนหกหมื่นคนนะครับ
ค่ะ
ที่ได้รับประโยชน์จาก บริการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
อันนี้ขาเทียมแขนเทียมเราก็ดูแล
การ ดูแลครับมีดูแลให้ครับ
จัดให้ด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการบริการที่สุดยอด
อืม ไม้เท้านะคะไม้เท้าสำหรับคน
ครับ
เอ่อ พิการทางสายตา แล้วก็รถเข็น
ถูกต้องครับครับ
นะคะก็อันนี้คืออยู่ในระบบที่เราดูแลให้กับคนพิการทั้งหมด
ใช่ครับครับ
อืม
แล้วยังมีอีกนะครับ ขอดูสไลด์ถัดไปนะฮะ
ค่ะ
เรื่องของ
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นของ เอช ไอ วี ใช่ไหมครับ ถ้าของ เอช ไอ วี ก็จะมีบริการดูแลรักษาพยาบาลด้วยในเรื่องของการป้องกันนะครับ ก็การฟื้นฟูให้กับผู้ป่วย
สำหรับคนที่เป็น ป่วยเป็นโรคเอดส์ใช่ไหมคะโรคไต
ครับ อันนี้เป็นโรคไตนะครับ โรคไตเรื้อรังนะครับ ก็ปัจจุบันก็มีคนที่มารับบริการนี่
อืม
เอ่อ เกือบ เจ็ดหมื่น คนแล้วนะครับ
มากขึ้นใช่ไหมคุณหมอ
มากขึ้นเรื่อยๆครับ อันนี้ก็
มากขึ้นนี่มันมาจาก behavior ของการรับประทานอาหารด้วยไหมคะ ส่วนหนึ่งที่คนเป็นไตมากขึ้นน่ะ ไตวาย
ครับ คือถ้าเรามองในแง่ของการดูแลสุขภาพเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็ถือว่าระบบประกันสุขภาพเนี่ยช่วยเหลือดูแลคนได้จำนวนมากนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองดูในเรื่องของภาระของปัญหาสุขภาพเนี่ย
อือฮึ
ก็จะเห็นว่าแนวโน้มมันเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวจะต้องมาคุยกันตอนท้ายว่า
นั่นน่ะสิคะ พอ พอเห็นว่าตัวเลขมัน เอ่อ กราฟเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปีเนี่ย อัตราเท่ากับอัตราของผู้ป่วยอาจจะสูงขึ้นด้วย ในขณะเดียวกันอัตราของการให้การบริการเข้าถึงมากขึ้น
ใช่ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ครับ ครับ ซึ่งตรงนี้ภาระบริการสุขภาพรวมทั้งการประกันเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เราจะคุ้มครองได้ ต่อเนื่องยาวนานได้ขนาดไหน อันนี้จะมองภาพไปในอนาคต ซึ่งเดี๋ยวตอนตอนท้ายจะขออนุญาตพูดสักนิดนึงนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณหมอค่ะ
นะครับ ถ้าเราดูสไลด์ถัดไปนะ อันนี้ก็จะมีบริการอื่นๆนะครับ เรื่องของแพทย์แผนไทย เรื่องของการช่วยเหลือเบื้องต้น เรื่องของการดูแล
แพทย์แผนไทยนี่ต้องพูดนิดนึงนะคะ บางโรงพยาบาลนะคะ มีคลินิกตรงนี้ แล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ป่วยหนักแค่แบบเหมือนต้องการให้คลายกล้ามเนื้อคลายเส้นก็มีนะคะ แล้วก็เข้าใช้บริการได้ด้วย
ครับ
ใช้สิทธิ์
ครับ
ต้องบอกว่าใช้สิทธิ์
สามารถใช้สิทธิ์ได้ครับ
อ่า นี่แหละค่ะถึงบอกว่าแต่อาจจะมีแบบเพิ่ม
ครับ ทั้งประกันสุขภาพแห่งชาติ
จ่ายเพิ่มนิดหน่อยร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ทั้ง ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีบริการหลากหลายนะครับ ในเรื่องของการรักษา การฟื้นฟู
ค่ะ
การ นวดเพื่อส่งเสริมสุขภาพ
อืม ค่ะ
การนวดเพื่อบำบัดโรค
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะผู้ใช้บริการก็จะเป็นผู้สูงอายุ
ก็มีหลากหลายครับ
เยอะส่วนใหญ่
ครับแล้วก็คนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
นะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ทราบใช่ไหมครับ คนไทยเราเป็นออฟฟิศซินโดรมกันเยอะมาก
ค่ะ อือฮึ
การนวดบำบัดเนี่ย
ค่ะ
สามารถช่วยได้นะครับ ไม่จะเป็นทางแพทย์แผนไทยหรือการแพทย์ทางเลือกอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ก็มีหลากหลายให้เลือกครับ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของเบาหวานความดันโลหิตสูงก็ทำยังไงให้ลดความรุนแรงลงนะครับ เรื่องของการดูแลที่บ้าน แล้วก็มีสกีมพิเศษในการจัดการบริการที่พื้นที่เสี่ยงภัยชายแดนโดยเฉพาะทางภาคใต้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ทางประกันสุขภาพแห่งชาติเขาก็มีบริการให้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
ครับ ขออนุญาตต่อไปเลยนะฮะถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการประกันสังคม
ได้ค่ะคุณหมอคะ ค่ะ
นะ ประกันสังคมนี่ก็จะมีสองกองทุน กองทุนหนึ่งเรียกว่ากองทุนประกันสังคม อีกอันหนึ่งเรียกว่ากองทุนเงินทดแทน
ค่ะ
ประกันสังคมก็จะมีผู้ประกันตนสามกลุ่ม
ค่ะ
มาตราสามสิบสาม ก็คือลูกจ้าง ลูกจ้างหรือพนักงานในองค์กรต่างๆที่มีการจ่ายเงินสมทบนะครับทั้งโดยตัวลูกจ้างเองแล้วก็ของบริษัทที่เป็นนายจ้างนะครับ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่เป็นมาตราสามสิบเก้า คือคนที่ออกจากสามสิบสามมาแล้วก็ continue ต่อต่อเนื่อง
แต่ไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกินหนึ่งปีหรือหกเดือนเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายคือคนที่เป็นอิสระแต่ว่าสมัครที่จะเป็นผู้ประกันตน
ค่ะค่ะ อืมเป็น อาชีพ Freelance
ฟรีแลนซ์นะครับ
ใช่ไหมคะ?
ก็สามารถจะสมัครเป็นผู้ประกันตนได้ ก็รับสิทธิประโยชน์บางส่วนจากกองทุนประกันสังคมนะครับ
ค่ะ แต่ก็คือยังต้องจ่ายเข้าในระบบก่อนนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงใน
ก็ต้องมีมีการจ่ายเงินสมทบ
เอ่อ การสะสมแล้วเนี่ย คุ้มค่าสำหรับการที่เข้ารักษาพยาบาลเนี่ย
ใช่ครับ
มันมากกว่าที่คุณจ่ายไปเยอะมาก
ใช่ครับ แล้วประกันสังคมไม่ได้มีแต่เฉพาะเรื่องรักษาพยาบาล ยังมีการคุ้มครองดูแลช่วยเหลือเรื่องอื่นๆอีกเช่นเรื่อง
ค่ะ อือฮึ
ช่วงเวลาที่ตกงานเป็นต้น อันนี้ก็จะได้รับการดูแลจากกองทุนประกันสังคมเช่นเดียวกันนะครับ
อืม เวลาป่วยก็เอ่อ
ครับ
รักษาพยาบาลที่บ้านก็ยังได้ค่าชดเชยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
คะ ค่ะ
ถ้าเรามาดูจำนวนคนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะฮะ ก็จะพบว่าในกลุ่มที่เป็นมาตราสามสิบสามนี่ก็มีประมาณสักสิบเอ็ดล้าน
ๆค่ะ
สิบสองล้านคน
ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มที่กลุ่มที่สองนี่ประมาณสักล้านคนนะฮะ
อือฮึ
มาตราสามสิบเก้า แล้วก็กลุ่มที่เป็นอิสระเนี่ย นี้ปีที่ปีหกสี่นี่จะเยอะหน่อย เพราะว่าเป็นปีที่มีโควิด คนสมัครกันเยอะนะฮะ
อ๋อค่ะ
นะแต่ถ้าโดยทั่วไปก็มีประมาณสัก
ค่ะ
สองถึงสาม ล้านคนที่สมัครใจอยู่ในประกันสังคม ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของเจ้าตัวเขาด้วยนะครับ
จริง ๆ ต้องบอกว่าวันนี้คนที่ยังไม่ได้เข้าในระบบเนี่ยต้องเริ่ม อาจจะเป็นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราจะบอกว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะ ชอบทำงานอิสระกันมากขึ้น แต่เมื่ออิสระแล้วเนี่ย เอ่อ ถ้ายังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเอง
ใช่ครับ ก็เป็นทางเลือกให้พิจารณาได้นะว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสนใจอยากได้การคุ้มครองเรื่องของประกันสังคมก็สมัครเข้าไปได้นะครับ
ค่ะ ที่บอกว่าเลือกมาตราที่ สี่สิบ ใช่ไหมคะสำหรับคนที่ทำงาน
สี่สิบใช่ครับใช่ครับ
Freelance ค่ะ
ครับ แล้วก็อีกกองทุนหนึ่งกองทุนเงินทดแทนนี่ก็จะเป็นในเรื่องของที่เอ่อเจ็บป่วยประสบอันตรายหรือว่าเสียชีวิตจากการทำงานโดยตรงอันนี้
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้ก็สามารถที่จะเข้ามารับบริการอันนี้เป็นจำนวนบริการของปีหกสี่ในกรณีของประกันสังคมนะครับ
อืม ค่ะเยอะมาก
ก็จะพบว่ามี คนที่มารับบริการเนี่ยคิดเป็นจำนวนครั้งเนี่ยตั้ง สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ล้านครั้งนะครับ ก็ถือว่าประกันสังคมช่วยเหลือคนเนี่ยไปเยอะมากนะครับ
ค่ะ
นะ สี่สิบเอ็ด ล้านครั้งในปีนึงนะครับ ก็เรียกว่าได้รับประโยชน์ไปตรงๆเลยนะครับ แต่ถ้ามาดูกองทุนเงินทดแทนในสไลด์ถัดไปนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะพบว่าก็มีคนที่เจ็บป่วยเสียชีวิตโดยตรงเนี่ยมากพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ปีหนึ่งก็หลักหลักเป็นแสนครั้งนะครับ
ค่ะ
หลักแสนครั้งนะครับ ซึ่งก็มีเกิน
ก็เพิ่มขึ้นจากถ้า สตาร์ต จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราจะเห็นว่าเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลย
ใช่ใช่ครับก็เพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ
นะคะจากจำนวน จำนวน หก ล้าน หรือแปด
ครับ
ล้านเนี่ยขึ้นมาเกือบ
ครับ
สิบเอ็ดสิบสอง
ครับ
ล้านค่ะ
ครับ ถัดมานะเป็นไอ้นี้เป็นจำนวนประสบอันตรายจากการทำงานตามความรุนแรงนะครับ
อือฮึ
ก็พบว่ามีมีก็จำนวนลูกจ้างที่คุ้มครองนี่ สิบเอ็ด ล้านคนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่มาใช้บริการหรือว่าอาศัยเงินกองทุนแทนช่วยเหลือไปเนี่ยมีไม่เยอะนะครับ มีประมาณสัก เจ็ดแปดหมื่นคน
อืม อันนี้เป็นเพราะสาเหตุจากการที่ไม่รู้ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะมาใช้ตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ?
นะครับ ใช่ครับก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวลูกจ้างที่ประสบการเจ็บป่วยอันตรายอาจจะไม่รู้ตัวว่าการเจ็บป่วยนี้มันมาจากการทำงานโดยตรง
ค่ะ
แต่ว่าก็ไปใช้สิทธิประกันสังคมอีกอีกกองทุนหนึ่งก็ได้
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีความชัดเจนมากนักนะครับ
อือฮึ
ซึ่งอันนี้คงจะต้องเป็นเรื่องของการพัฒนาระบบการวินิจฉัยโรคให้ชัดเจนมากขึ้นในอนาคตต่อไปครับ
ค่ะ อือฮึ
ครับ ถัดมานะเรื่องของข้าราชการ
ค่ะ ว่าจะถามอยู่เหมือนกันว่า
นะข้าราชการ
เพราะวันนี้เนี่ยข้าราชการเนี่ยไม่ใช่เป็นตัวข้าราชการอย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับ
ครอบครัว
ครับ
พ่อแม่ ลูก
ครับ
ภรรยา ได้หมด
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่คุ้มครองในถ้ามองในเปรียบเทียบระหว่างสามกองทุนก็เป็นกองทุนที่คุ้มครองที่ครอบคลุมมากที่สุดในเรื่องของการบริการต่างๆแล้วก็อาจจะมีบางส่วนสามารถเบิกได้ด้วยเช่นค่าห้อง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
ห้องพิเศษนี่ก็จะได้บางส่วนด้วยแต่อันนี้ก็ตาม
ก็อยู่ที่ level ของข้าราชการว่าท่านอยู่ระดับซี
ใช่ใช่
อะไร ช ด้วยใช่ไหม?
เป็นอัตราตามที่กระทรวงการคลังกำหนดครับ
อ๋อ ค่ะ
อัตราที่กระทรวงการคลังกำหนด แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการครอบคลุมเพราะว่า นอกจากจะเป็นตัวสิทธิตามข้าราชการด้วยตัวของตัวเองแล้วเนี่ย
ค่ะ
พ่อแม่
อือฮึ
บุพการีอะไรเนี่ยก็ได้รับการคุ้มครองด้วย
ค่ะ อืม
ซึ่งนี่ก็คือยุคนี้ก็จะเป็นยุคที่เข้าสู่วัยสูงอายุพอดีนะครับ
แล้วก็เยอะขึ้นด้วยนะคะ
ก็จะมีจำนวนเยอะขึ้นด้วย
ผู้สูงอายุ แบบอยู่ใน เอ่อ เขาเรียกว่าอยู่ในวัยที่ยังมีชีวิต แล้วก็สุขภาพแข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ก็สิทธิประโยชน์ก็เยอะเลยนะฮะ ลองดูนะครับ สไลด์ถัดไปนะ สไลด์ถัดไปนะครับ กองทุนนี้ก็จะเป็นกองทุนที่มีการใช้จ่ายเยอะ เพราะว่า
อือฮึ
มีการดูแลรักษาพยาบาลนี่หลากหลายต่างๆมากมายนะครับ เช่นค่ายา ค่าอวัยวะเทียม ค่าบริการทางการแพทย์ ค่าตรวจรักษาครรภ์ค่าห้อง ค่าอาหารต่างๆนี่ก็คุ้มครองได้หมด รวมทั้งค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็นด้วย
อวัยวะเทียมอย่างที่เมื่อกี้ที่เราเห็นคนพิการแขนหรือขา
อ่าอันนั้นก็ทาง
อันนั้นก็
กองทุนอื่นก็ให้เหมือนกัน
ดูแล
ทาง
ค่ะ
ข้าราชการก็ได้รับประโยชน์ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
ลองดูสไลด์ถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของกลุ่มถัดไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลองดูนิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นในเรื่องของ ยูเซป อันนี้
อืมฉุกเฉิน
ผมว่าเป็นอะไรที่ สุดยอด
ค่ะ
ของประเทศไทยเลย หมายความว่าถ้าเราเจ็บป่วยฉุกเฉินปั๊บเนี่ย ไม่ว่าคุณจะอยู่สิทธิ์อะไรก็ตามเนี่ย
ทุกโรงพยาบาลต้องรับ
ทุกโรงพยาบาลต้องรับ
ผู้ป่วยท่านนั้นค่ะ
ครับใช่ครับ ในช่วง สาม วันแรก
ค่ะ
ครับ รับไว้ก่อนเพื่อให้พ้นภาวะวิกฤตก่อน
อือฮึ
แล้วค่อยกลับไปใช้สิทธิ์ตามปกติ
อือฮึ ค่ะก็อยู่
นะแต่ก็จะมีข้อ ข้อ ข้อเงื่อนไขนิดนึงว่าจะต้องมีตามเกณฑ์คือ หก โรค หกกลุ่มโรค
อือฮึ
หก กลุ่มอาการที่เข้าได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนี้ก็คือบางทีผู้ป่วยไปอาจจะไม่รู้
เส้นเส้นโลหิตสมองแตกทันที อย่างงี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่โรคหัวใจที่เจ็บหน้าอกรุนแรงอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
หรือภาวะที่เสี่ยงต่อการที่ต้องเสียชีวิต อันนี้เข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้
อือฮึหรือบางทีที่เราแบบเห็นมาก็คือติดเชื้อในกระแสเลือด อย่างทันทีต้องเข้า
ใช่ใช่ใช่ครับ ซึ่งอันนี้ก็คือคนที่เป็นผู้ป่วยหรือครอบครัวก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายละ
ค่ะ
เพราะว่าเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ ทางภาครัฐโดยทั้งสามกองทุนเนี่ยช่วยกันดูแลไว้ก่อน
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือทุกโรงพยาบาลต้องรับ
ในช่วงสามวันแรก ต้องรับครับ
เป็น เป็นระเบียบหรือเป็นกฎที่ออกมาใช่ไหมคะ
เป็นกฎเลยครับ เป็นกฎนะครับ ครับ ซึ่งอันนี้ก็
ค่ะ อย่างที่เมื่อกี้ที่คุณหมอบอกมีหมดสติไม่รู้สึกตัวไม่หายใจ
ถือว่าคนไทยก็ ใช่ครับ
หายใจหอบเหือ เหนื่อยรุนแรงนี่ก็อาจจะกำลังเข้าขั้นสโตรกหรืออะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้มาได้เลยครับ
ค่ะ
ทุกโรงพยาบาลต้องรับครับ
แล้วก็ซึมเหงื่อแตกตัวเย็นเจ็บหน้าอกเฉียบพลันนะคะ แขนขาอ่อนแรง แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของการหายใจระบบไหลเวียนโลหิตที่เมื่อกี้บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของเส้นโลหิตสมอง
ใช่ครับ
แตกหรือเปล่าค่ะ
ครับครับ อันนี้ก็เรียกว่าทำให้ทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาในช่วงวิกฤตนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ก็มีประกบระบบประกันสุขภาพอื่นๆที่คุ้มครองอยู่ เช่นอาจจะเป็นในเรื่องของภาคเอกชน
ค่ะ
อันนี้จะไปโดยสมัครใจ
ค่ะ
ก็จะไปซื้อประกันชีวิต หรือไปซื้อประกันวินาศภัยที่เป็นการประกันสุขภาพโดยตรงนี้ก็ได้นะครับ
อือฮึ คือบางบริษัทก็จะมีตรงนี้ให้กับพนักงานด้วยนะคะ
ใช่ครับก็เป็นการประกันประกันภัยกลุ่มนะครับ
นอกจากที่เขาประกันสังคม ค่ะ ๆ
แล้วก็ในเรื่องของผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยก็จะมีพรบคุ้มครองอยู่นะ
ค่ะ อืม
อาจจะวงเงินอาจจะไม่มากนัก แต่ว่าก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของแรงงานต่างด้าวที่เราคุยกันตอนต้น
ค่ะ
ในกระทรวงสาธารณสุขก็มีบริการให้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ในเรื่องของชาวต่างชาติที่เข้ามา
อืม
ประกอบธุรกิจในประเทศไทยก็
เราดูแล
เขาก็ต้องมีประกันเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่า
ดูแลในฐานะเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ
ครับ คือถ้าถ้าเข้ามาในเมืองไทยโดยถูกกฎหมายปั๊บเนี่ย
อือฮึ
อันนี้มีระบบประกันสุขภาพดูแลให้ครบทุกคนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวดูสไลด์ต่อไปนะคะ
ครับ
ค่ะก็
แต่ทีนี้อย่างที่
ความมั่นคง
เรียนอาจารย์นะว่า
ค่ะ
ถึงแม้เราจะมีระบบประกันที่ดีแค่ไหนก็ตามเนี่ย แต่เนื่องจากเรามีประเด็นปัญหาสุขภาพเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
พอผู้สูงอายุก็ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บตามมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรามีปัญหาด้วยโรคต่างๆเนี่ยที่เพิ่มขึ้น อย่างเช่นไตที่ได้เรียนอาจารย์ไว้ตอนต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีเลยนะครับ
อือฮึ
เรามีประชาชนที่ส่วนหนึ่งยังมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพอยู่
อืม ยังชอบทานอาหารที่ทำให้เกิดโรคง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ ทั้งหวานทั้งมัน แอลกอฮอล์
ค่ะ
บุหรี่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นปัจจัยก่อโรคทั้งนั้นเลย ซึ่งก็มีคนที่ยังมีคนมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่เยอะมากนะครับ
อา
รวมทั้งในเรื่องมองในแง่ของตัวระบบเองก็อาจจะมีประเด็นปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการที่บางส่วนยังต้องพัฒนาปรับปรุงในเชิงประสิทธิภาพอยู่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย มันส่งผลต่อเรื่องความมั่นคง
อืม
ความยั่งยืนของระบบประกันสุขภาพ
ค่ะ
นะเพราะว่าถ้าเรามองดูค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดเนี่ย ปีหนึ่งปีหนึ่งเราใช้เงินเยอะมากนะครับ
มหาศาลนะคะ
มหาศาลนะครับ
ถ้ารัฐสามารถที่จะประหยัดหรือว่า เอ่อ ลดค่าใช้จ่ายจากการที่ประชาชนไม่ป่วยได้นี่จะเอาเงินไปสามารถไปพัฒนาอย่างอื่นได้อีกมากมาย
ใช่ ใช่ครับครับ ครับ
นะคะ
ซึ่งนี่คงต้องมองหลายมุมนะครับที่ที่เราจะไปปรับปรุงเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ ความต่อเนื่องความยั่งยืนของตัวระบบประกันสุขภาพ
ค่ะ
นะครับ แต่จริง
โดยเฉพาะที่บอกว่าผู้สูงอายุนี่ตอนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แต่แต่การเป็นผู้สูงอายุไม่จำเป็นว่าจะต้องเจ็บป่วยเสมอไปใช่ไหมครับ
อา ค่ะ
ผู้สูงอายุที่สุขภาพดีก็มีเยอะ
บางทีคนไม่สูงอายุแต่ป่วยเยอะก็มี
แล้วก็ ใช่ครับ เราก็สามารถจะยืดเวลาที่มีสุขภาพดีออกไว้ให้ยาวที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เช่นเราตั้งเป้าว่า แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปีก็ยังมีสุขภาพดีได้
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเรามีตัวอย่างเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็เรายังมี ประเด็นปัญหาปัญหานั้นคือเรื่องของความเสมอภาค
อืม
ในบริการสุขภาพ
ที่เมื่อกี้บอกว่าแต่ละกองทุนเอ่อ
ใช
แต่ละห่ลักประกันเนี่ยจะมีไม่เท่าเทียมกัน
ใช่ครับ ซึ่งประเด็นนี้ทางภาษาวิชาการเรียกว่าความเหลื่อมล้ำ
ค่ะ
ก็คงจะต้องดูว่าเราจะมีการบูรณาการในเรื่องของการบริการโดยหลักประกันสุขภาพนี้ให้เท่าเทียมกันนี่ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ
ประชาชนบางส่วนที่เขายากจนจริงๆ อาจจะยังมีข้อจำกัดในเรื่องของการเข้าถึง
ค่ะ
แล้วก็เรื่องการเน้นย้ำความสำคัญของเรื่องการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรค อันนี้ผมคิดว่าจะต้องมาเป็นลำดับต้นๆเลยนะครับ ในแง่ของการจะประคับประคองให้ประกันสุขภาพเรายั่งยืนต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องของการที่วันนี้หลักประกันสุขภาพแห่งชาติของประเทศไทยนะคะ ต้องบอกว่าดีกว่าหลายๆประเทศในภูมิภาคนี้นะคะ แต่ทำอย่างไรที่จะให้เกิดความยั่งยืนนะคะ ก็เป็นผลงานวิชาการนะคะของกลุ่มศศิพงษ์ประภัยของหลักสูตรไฮด้า หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต นวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา อยากให้คุณหมอทิ้งท้ายตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ
เออผมรู้สึกโชคดีมากนะที่ผมได้มีโอกาสไปเข้าเรียนในหลักสูตรนี้นะเพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นการฟื้นฟูความรู้ของผมสองเนี่ยอาจารย์ที่เชิญมาเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นระดับเซียนของประเทศทั้งนั้นนะครับเป็นสุดยอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็องค์ความรู้ที่อาจารย์ต่างๆให้มาเนี่ยผมคิดว่าสามารถประยุกต์ใช้ได้ ท่านผู้ร่วมอบรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้บริหารหรือว่าเป็น
ค่ะ
อาจารย์อาวุโสหลายท่านที่ก็มาร่วมอบรมด้วยก็สามารถไปดูแลสุขภาพของตัวเองครอบครัวแล้วก็ ผู้ร่วมงานในองค์กรของตัวเองได้เป็นอย่างดีครับมีหลายโรคเลยที่ผมคิดว่าได้รับประโยชน์โดยตรงเลยในการดูแลสุขภาพตัวเองครับก็ คิดว่าเป็นหลักสูตรที่ดีมากๆเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเปิดรับสมัครอยู่ด้วยนะคะ คุณหมอก็ อย่างที่คุณหมอย้ำนะคะว่าวันนี้ในการดูแลสุขภาพของประเทศไทยนะคะ เราควรจะเริ่มต้นดูแลด้วย ตัวของเราเองก่อนนะคะ ในการที่เราจะ preventive นะคะ ป้องกันแล้วก็ดูแลตัวของเราแล้วก็คนในครอบครัวให้มีสุขภาพที่ดี
ครับ
แน่นอนไอ้การจะใช้หลักประกันสุขภาพแห่งชาติของประเทศไทยวันนี้ก็ดูแลทุกๆท่านเช่นกัน แต่ทำอย่างไรให้เราเนี่ยมีสุขภาพโดยไม่ต้องไปพึ่ง พึ่งพาโรงพยาบาลหรือหมอที่ทำให้คุณหมอมีภาระ งานอันหนักอึ้งนะคะ วันนี้เราก็ต้องขอบพระคุณเขาเรียกว่านักรบชุดสีขาวที่ได้ดูแล พวกเราอย่างดีมาตลอดด้วยค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณหมอนายแพทย์สมบัติแทนประเสริฐสุขนะคะ
ครับ
ท่านที่ปรึกษาของบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนนะคะ เรื่องราวตรงนี้ก็อยากฝากให้ทุกๆท่านได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนในการที่จะดูแลสุขภาพของทุกๆคนให้มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้ก็รายการรักเมืองไทยลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ